สวัสดีครับ พ่อใหญ่บลก็มีโอกาสร่วมงานกับทีมแหมักมวนอีกมือหนึ่งพี่น้อง เหมาสระไว้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แหประมาณ เจ็ดแปดผืน มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้มันๆพี่น้อง
งานของพญตัวยังไม่งานหนีวิ่งอีก
โอ้นี่แหละพี่น้องไม้ ไม้สวยนี่กำลังทีมงานกำลัง เอ่อ
สู้
เคลียร์อยู่ทีมงานกำลังเคลียร์ความสะอาดอยู่ เฮ็ดแล้วก็สิอัน
เยี่ยมเลยอ่ะ
เออเฮ็ดแล้วก็สิ ตึกปลาตัวบัดนี้ตึกแหตึกปลาหา ลุ้นกันมื้อนี้ว่าไผสิหมานก็กัน
ลูกไหลดิ ข้างบน
เอาเอาสู้สู้หลายบ่ปลา
ปลาดุกไหล
อืมคือคือคือพี่น้อง
เห็นปลาดุกไหล ปลาดุกขึ้นไหม
อ๋องัวก็มากินน้ำพี่น้อง หมูที่ตึกปลาก็ตึก เอาลงกินน้ำลงกินน้ำ
ลงมาลงมาลงมาลูกลงมาเร็ว
อืมอืมอืมพูดหมูเคี่ยหนอง เคี่ยแล้วก็ว่านแหตึกปลากัน ไปไปไปลงกินน้ำโอ้งัวงามพ่อใหญ่ดอน
มาลงลงมาลงมาลงมา อ่ากินน้ำกินกินกิน
น้องตองไงหลายตัวคือไปเขาท่านบ่ ฮะตองไงแล้วคือไปเขาท่านบ่ ว่าแล้วว่ะ ไม่มันหน่อยเลย
เอาเสร็จแล้วครับสิเสร็จแล้วบาดเนี่ย เอาทีมงานประจำตำแหน่ง เรียกหมายเจ้าของว่าเหมาะหม่องใด หม่องใดเป็นตาหมานบ่หมาน
อันไอ้ บ่ได้ค่าเหล้าจะขวดบ่ เออจะขวดได้เพียง ไอ้หมูน้องหมูน้องน้องแนม
พันสามเลย
เออเราให้เราให้
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเปิดเลยเปิดเลย นั่นอยู่ตัวหนาบ้างหัน โอ้คือคือนั่น ไผสิหมานมื้อนี้ อืม พี่ดอนยัง ยัง เอาไปดุน ขึ้นมาหัน
ย่างไปหันก็บ่เห็นกัน
เอาเสี้ยนเตี้ยมุดแล้ววะเนี่ย
โอ้ยบ่แหบ่ปลาก็ได้
โอ้ยไอ้ดอนแม่แม่ใหม่คนถึงได้หนึ่ง
ยางใส่เลยยางใส่เลย
คนใหม่ มันมาอยู่พี่
ยังคือย่างขาไปพี่บัดนี้
นั่นบ่ใหม่หรอ
พูดเจ็บไปอีกแล้วแต้มหนึงแล้ว
ผีบ้า ยมมันยุบยุบอยู่
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ ฮะ
ห่างบ่ห่างออกตาแหเลยเหรอ
ว่าถ้าท้ายแล้ว บนมาท้ายเอาเด้อ
ท้ายปลาไหลออกแล้ว
ตัวนี้มัน สองขีดมันขีดกวนกวนนี่แหละ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
อ๋อตัวแรกไปแล้ว โอ้
ตัวน้อย
สวยสวยสวยคือเก่าละ เออนี่เอามาแล้วตัวแรก เอาไปดอนวันแล้วทั้งนั้น
เงียนเงียน
เก็บไปเก็บไป เก็บแต้มไป
โอ้ยแหบ่ลง
เออขึ้นแล้วแม่มันอยู่หันละ ผู้อื่นกวนมาแล้ว เอาเสี้ยนเตี้ยเที่ยวเอาขึ้นแล้วสามแล้ว
เพี้ยนละเรื่องน้ำมันมันน่า
อืม
เฮ้ยตัวเล่นปลาตะเพียนอะไรอยู่นั่นน่ะ มันออกมา
ปลา
ไอ้ยามจูนบ่
เอาไปก่อน พ่อนบ่อนใหญ่ติ
กลางหัวปลาเพี้ยนปลา
นี่เก่าหลังนี่เก่าละ เริ่มที่ว่าบ่แล้ว
แม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง <laughs> เอ้ยตัวใหญ่ใส่ได้บ่น้อนี่ สวยสวยมันมัน เอาแล้วตัวแรกนี่ใหญ่กว่าหมู่นี่ น้ำแล้วน้ำแล้วเสี้ยนเพิ่มน้ำแล้ว
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
แล้ว มุดแล้วมุดแล้ว โอ้สวยสวยสวยใช้ถุงเจ้า
เหียถุงเหียถุง
อืม งามงาม แต้มแรกวะนี่เยี่ยมหน่อย แต้มแรกแต้มแรกพี่น้อง โอเคอยู่ปลาคอหลายอยู่ ได้กันทั่วหนาอยู่ปลาคอหลายอยู่ โอ้โชว์ดูโชว์ดู สวยสวย ที่เอาขึ้นดูแล้วทั้ง
มาเป็นเนื้อคู่ ที่คู่ว่ากิน
ท่านคุ้มแล้ว เออได้อีกแล้วพญดอน โอ้ปลาคอรุ่นนี้หลายเนาะ รุ่นนี้หลายหลายปลาคอ ผู้ใดมีแต่ประมาณนี้แหละ มุดแล้วพี่น้องมุดแล้ว นั่นมาอีกแล้ว ตัวงามๆมาอีกแล้ว
ไอ้ว่าเจ้าวันนี้
รุ่นนี้หลายลีว่ะ
ว่ามันจะอยู่ไร เรามีการมาเรื่องคุณพ่อคนจากอยู่
เฮ้ยยำ คือที่เกี่ยวกับเรื่องว่าคือเหี้ยนั่น ไอ้พวกเกิดมาได้บริษัทเนี้ยว่ะ หาปลาพอ หาปลาพอฮะ เงี้ยเลย
ถ้าว่าอย่าไปมัวมามัวหา
เอ อหาปลาไปเฝ้าไว้กูถามมึงอยู่น้ำเพลงกำนั่นไป ปลาหมองเขา
เอาอุ้มมาอีกแล้วทางนั้นอุ้มมาอีกแล้ว
ไผ่ยังไง ว่าเดี๋ยวร้านสุดยอดมันก็ได้ปลาคือสองสามมันก็ได้ อยู่หันละปลา โอ้โหหาไปถึงมาส่ง
เอาเอาเอาอุ้มไปแล้วเอาหมุดอีกแล้วทางนี่
ไม่ไปคิดที่เป็นกำนันคือเราว่าตัวนี้ว่านี่คือเอาว่านด้วยคิดว่า
ปลาดุกบ่
ว่าไม่ปลา
โอ้สวยสวยปลาดุกตัวนี้
ไปมาไปมาตัวของเงี้ยตายเลยไปคนเจ้า นั่นเจ้าของเงี้ยก็ไกลถึงได้ยังบอกนี้อ่ะ
โอ้เอาเพิ่มเอาไปคุบเอาแม่ มันก็ดอกเอาแหมันก็มาคุบเอา
หาปลาคือกันไหมนี่ไม่ท้องอายุกันไหม
อื
<laughs>
ม
เปล่าห่างไหม
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ว่าห่างเขาบอกกันได้ป่ะ
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้งามตัวนี้งาม ตัวนี้งามตัวนี้งาม โอ้สวยสวยเลยตัว อุ้ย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 
ตายตายตายไป
โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ เห็ดเสียวนิดนึง
โอ้โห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 อย่าเอฟซี
เออเห็ดเสียวนิดนึง <laughs> เออ เอาเอาขึ้นกันทั่วนามื้อนี้ได้กันทั่วนาอยู่หมานสุคนอยู่มื้อนี้
ยังยังยัง นี่ไหม ที่ฟังหมดเงี้ยเห็นไหม
ขอฟังแล้วขอฟังแล้ว
ตัวอยู่ฟังนี่
ขึ้นแล้วพี่น้อง พูนโอ้ย ได้กันทั่วนาอยู่มื้อนี้ ตัวหนอกปลาคอตัวงามๆนี่แหละพี่น้อง มาอีกแล้วป่ะเนี่ย สวยๆ เฮ้ย เฮ้ยนั่นบ่ทันหลุด
โอ้ย
<laughs>
ปลาดูดขึ้นมา
โอ้ยได้ช็อตมันๆเลยเบิดเอา ห้ามออกห้ามออกอีก โอ้เฮ็ดเสียวอยู่เรื่อยว่ะ
โดดขึ้นมาฟังกันนี่เลยครับ
สองแล้วสองแล้ว <laughs> โอ้ เอาละมาแล้ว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 นาน มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
คนน้อย
เฮ้ยเฮ้ย ตัวงามอยู่ตัวนี้ หมดกันแล้วพี่น้อง หมดแล้วหมดแล้วพุ่น
แต่กูบ่ถือขึ้นมาได้ปลาเนาะเพิ่มนี่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวท่านใดท่านใด เรียนดู
เอาละ
เอาฟังนั่นเอาเอาเอาเยี่ยม ว่าเจ็บไปเรื่อยๆ ตัวงามๆ
หาปลาควาง
เอาเอาโอ้ตัวนี้งาม ตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอ้ได้กันทั่วหน้าพี่น้อง
กระดูกนี่เฮา
หลุด
มันต้มมัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ดอนเอาคืนแล้วมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเอาคืนแล้วมาเนี่ยเอาคืนแล้ว โอ้ยกัดก้นมันเฮ้ยเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวพี่น้อง
เอาเครื่องสั่น้คือคือจับเครื่องสั่น
โอ ยสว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 ย
มันข้าวของเรา
กัดกัดนั่นแล้วโอ้ยตัวงามคักมาพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ไปเลยพี่
ใหญ่คักใหญ่คักเฮ้ย ในดอนเฮ็ดแล้วบาดเนี่ย เอาเอา
เอาไทยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไทย เอา
โอ้ยเบิ่งแล้วพี่น้อง
เอา โอ้ เห็นป่ะเจ้าได้ไทยอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดินแกนครับ
สอนให้กูเพื่อน
สอนเล่นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วบุละ
เออไพ่เลยไหม
ว่ามันมันดินแกน พยายาม
เรียบร้อยมันขาดดังแล้ว
เออพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ที่มุดไปเมียมันยังไม่ขาดดังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาขาดดังเลยมุดยัง
สองตัว
อืมมันขาดดังไหม
บ่ได้ขาดดัง
เฮ้ยทางนี้กับไอ้เราเนี่ย
ทางนี้กับตัวใหญ่กันเนี่ย
ขึ้นได้เป็นเฮียไหม
เอายกมายกมา
เอาขึ้นเลย
ขึ้นได้ปลาไม่ได้ตัวเลยนี่
นี่ตัวเดียวบ่อนน่ะมีบ่อนตัวเดียวละ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้ตัวดิ
ยกขึ้นมาเลย
โอ้ยตัวนี้มันยังปลาปนไหม
ยกขึ้นมาโลด
มึงจะไปหาปลาปนมันเป็นไฟดุนไฟดอนไหม
เอาพยายามบาดแล้ว
ปนโอ้
ฟวบ
คือข้างเดี๋ยวโยนลงกลางได้บ่นี่
โอ้ย เอาจังโตได้เป็นโตได้แล้วเอาขึ้นมาก่อนโชว์กันนะ
เอาเฮีย
ต้อมต้อมมา
เหียขาด เนี่ยก็เบียดกินออกยากเนาะ เน็กก่อน บ่ได้เน็กไหม
บ่นี่เราลองได้แล้ว
ตัวใหญ่ก็ของอันอยู่
ก้าวมาแล้วเอาขึ้นมาพี่ก็ได้ตัวไปดูมาหาตัวกัน
บอกเฮ้ยคุ้มอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
บอกว่าเลยเนาะ
สวยสวยสวยโอ้โอ้โอ้
ไปตึกไปอยู่กลางไง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ๊บ
มาเลยนั่นเอาพี่ข้ามมาเลยลงลงไปหรอกข้ามมา
เอาเอาเอาโอ้
ย่างขึ้นพุ่นมาย่างพุ่นย่าง
เอาเอางามงาม
เพื่อเพื่อ เออเออ
งาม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 
พะเล่เฮ้
ไปหาว่าไอ้ไอ้เจ้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่ซื้อ
คนมาทางนี่บน
เดี๋ยวตัวนี้แป๊บเดียว
ผมไม่ได้ขายหนัง ปลาตัว
เฮ้ย
เอามา
ว้าย โอ้ โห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  โอ้งามงามพี่น้อง <laughs> อ่อนซ้อนเด็ดปลาตัวนี้ แม่ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
ตัวใหญ่ก็ตรง
เออ
ได้ไหม
อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่กับบ่ได้โอ้
โอ้ ใส่กระทั่งกับบ่ได้ไหม
เฮ้ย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  เอาเอาเอาสองตัวแล้วแม่ม ปลาโลกลัวพี่น้อง
ขึ้นเลยเฮ้
เอาเอาปลาดุกพี่น้องบัด
น้อยน้อยเสียมือกู
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปากบ่ สวยสวยปลาดุกสวยสวย เอาเก็บไปเก็บไปปลาดุก
ปากปากจุกขึ้นวัน วันแห่ไปกวมๆแล้วยังมาแหลดทั้งมือใส่มือทีนี่
อืม
ลึกลึกไปไหม
บ่ายโมงบ่ายสองของง่วงกับของเลย ต้องเป็นลูกน้องคุยตัวเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ไฟทอนบ้านกันเนี่ย เต็มเต็มไหม
บอกเสียงมาติดกันนะ
นั่นแย้มได้อีกแล้ว โอ้โชว์โชว์ไปเฮาทำนั่นละเอาตัวทำนั่นไปเรื่อย <laughs> ตัวแฟนตัวโยงไหม โอ้ระวังระวังโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ระวังระวัง โอ้ เสียวอยู่เรื่อยเฮา ยกดู เรียบน้อย นั่นโอ้ขึ้นอีกแล้ว เอาแย้มก็ได้บาทนี่ปลาดุกบาทนี่ นี่ ปลาเป็นไงดิ เว้ยบ่เหลือแล้วดิ
เอาปลาคอน้อยป่นกัน
อืมอืมปลาไหนก็เอาโอ้ยบ่น้อยงามงาม
เอามันละ
ตัวแกงตัวนี้
ปลาคอแกงตัวป่นฮะ เดี๋ยวมันปลาดุกอยู่มีอยู่ เดี๋ยวปลาคอน้อย ปลาคอป่น ปลาคอป่น
โอ้ <laughs> ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่งามอยู่งามเบิ่งเนี่ย แม่ <laughs> มาเรื่อยๆไก่เต็มกระชังแล้วพี่น้อง
จะเต็มมาสั่งเหรอไปจ้อยโทรบอกเมียข่อยเอากระสั่งเลยนะ
<laughs>
ตัวไทย ก่อนนะขอ
โอ้ใช่เนาะ
ไทยไทย
ไปเอาเลี้ยว ไป โอ้ยขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยโอ้ยอย่าหยุดเฮ้ยหยุด
เอาเอาเอา
นั่นนั่นอย่ามาอย่าง
แม่บัดนี้แม่
นั่นแข็งแล้วนั่น
โอ้ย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  สวยคักเถอะว่า เอาปล่อยไปหันกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนะเห็นนะ มีน้ำอยู่ติโอ้ยงาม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  เอาเอาปึงอ่องเบิ่งเนี่ยอี นอนเอเลดอยู่ไหม โอ้ยงามงามโอ้ดินแล้วดินแล้วไปไปโอ้เก็บแต้มเก็บแต้ม เฮ้ย <laughs> เอา มันมัน ขึ้นอีกแล้ว โอ้เป็นพระเอกเลยมื้อนี้ เซียนเพิ่ม
ไปหาบอกว่าก็ตื่นมาไปให้ก็ไปหาหมออยู่หาบอกเด้อ
งาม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  โอ้ปลาคอมาอีกแล้ว <laughs> คอมาอีกแล้วมื้อนี้
ตัวแกง
โอ้ยหมานก็มู่นี่
ย่างปลาดุกได้ป่ะนี่
เขาสิปันที่ละบัดนี้
นี่อยู่มุมนี่แหละที่แถวนี่แหละ
หนึ่งพื้นเอาสามมา
สองเพื่อนลาไป
ไม่ไม่ไม่
ทางเจ้านี่ครับ
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเยี่ยมหน่อยเฮ็ดแล้วบัดนี้
เขากล้องเขาเขียนให้
โอ้งาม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 
ฮะ บนเราเฮ็ดเลย
เฮ้ย
เมียเฮ้ยเขา
เฮ้ย
เข้าใกล้แท้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอิหยังวะ
เย็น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 
เออคือคือบัด
มุกตลกมุกตลก เดี๋ยวเดี๋ยวปลาคอใหญ่ขึ้นนั้นเบิ่ง
นี่อีหลีตัว
เฮ้ย
เฮ้ยสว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 ย
ดุกดุกดุก
งามงามงาม
ดุกดุกดุกนี่คือปลาดุกนะครับ ดุกนาดุกนา
เต็มไป เต็มกระทั่งไป
เต็มเต็มแล้ว
คือว่าให้คือรถเอามาให้ไหม เอาเอาสู้ไปเขา
สู้เฮาสู้
ทำเป็นปลาดุกไหม ปลาดุกสวยๆ เก็บไปเก็บไป
ก็ถึงว่าพี่วะ ใจถึงมากวะ
เอาเอามาแล้วตัวแกงตัวปน เคเค เคเคเค บ่ใหญ่ปานใดเห็นบ่
แหน้อยแหน้อยมันบ่บ่กล้าเสียง แหลังสองมา อันบัวยังไง
บ่กล้าเสี่ยงอ้าว อ้าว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 ขึ้นมาคือเขาแล้วมันอ้าวสิมีแต่ฟังนั่นติเนาะ ฟังนี่จักเที่ยนี่ติ
ฟังเดี๋ยวเก็บที่หลังดอกเอ้ย
ฮะ
ฟังพี่เก็บที่หลังดังก็เถอะบังรอด
โอ้ โอ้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 
เพิ่มก็เพิ่มต่อ
เอาเอา ไปไปเอาแหไปนำเฮา โอ้ยสวยสวยสวย
อ้าวบ่ใหญ่ดอกครับบ่ใหญ่ดอกอ้าว เอฟ ซี เฮา
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
เฮ้ย <laughs> นี่งามแต่ตัวนี้ โอ้งามงามแม่ทางนั้นก็ยก แม่สองสองคนใดผู้ละโตขึ้นมาเลยบ่านี่ฟังคนละฟังเฮา เอ้ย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  งามงามนะ อืมงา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 ม เอาเอาทางนี้ก็เอาขึ้นคือกันบัดนี้ เอาเอาเอา
ใส่กระตั้งห่าง
ตัวใหญ่เด้
บ้า
ตัวมันต่ำนั่น
ไปข้างสิออก
ปากมัน
เอาเอาเอา
หาคนอยู่บาดนี่มันแม่นบ่เลยนี่
โมแมนจังได๋โดนี่
หลงหอดแหกันแล้ว
สามตัวแล้วไป
ทางนั้นหลงแหกันแล้ววันนี้พี่น้อง
แหวไหมนี่แม่ แหข่อยแม่แม่นบ่ ว่าเอ้ยปลาอยู่หั่นน่ะ
<laughs>
จอดกัน
ชักแล้วมีปลาก็ไปตัวเนาะ
ยำแหบ่เลาะตีนแหสิ
เอาเอาเอาเก็บเต็มไป ปลาข้อน้อย มาหามูล มูโดดยัวยัวอยู่นี่
ไปข้างหน้ากูเลยเฮียล่ะ เนี่ยพูดได้กันเนี่ยเดี๋ยวนี้ แหข่อยตัวพี่แม่
เอาเอาต่างคนต่างมุดแล้วครับ เอาเอามุดหาไป ฟังนั่นก็มุดแล้ว
ปลาเล่านะรอเอาแหรอเอาปลาเล่า
ไปวัฒนะหาไปวัฒนะ
โอ้
แต่ก็เหีย
ขึ้นอีกแล้วทั้งนั้น
ก็ได้เอาไปสละลอ เนี่ยข่อยอยู่ไส
แม่ของถ้าขุดแม่ข้างหน้ามาเอาให้คนเสือ
ไอ้ว่านี่แม่ตีนแหมันจอดกันนี่เลย
แหจอดกันจริงๆแหจอดกันเนี่ย ว่าโลดสองเพื่อนกูบ่ให้เลยล่ะ ตกลงกันผู้เรา
โอ้เต็มเต็มเลยเลย เอาเอาเอาพื้นนี่ขึ้นแล้วอีกแล้วพี่น้องบัดเนี่ย แม่งมา <laughs> เฮ้ย โอ้ยงามอีหลีตัวนี้แม่ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย อืมเบิ่งในหัวเพิ่น โอ้โห เริ่มหน่อยเฮ็ดอีกแล้ว อืม โอ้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 
โอ้ยมึงสิลงมา
สู้สู้สู้
เพิ่ม
เอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย โอ้มื้อนี้คือหมานทุกคนเถอะเนาะหมานคักหมานคัก ไอ้อยู่พี่น้อง <laughs> เฮ้ยไปตัวน้อยออกมาอีกเหน็บไป หมานหมาน เหรอเงี้ย เรียบร้อย เอาเอาเก็บมาเก็บมาปลาดุกน้อยปลาคอน้อยเหยียบยัง เลียดออกว่ะ เอาเอาเอาเพิ่งเหยียบหอยเพิ่งได้ปลาบัดเอาเอาเอา เอ้ โอ้ตึกแหอยู่ก็เห็นห่อมาเนี่ยว้าวห่อ โอ้ ห่อมาแล้วห่อมาแล้ว แหมตึกแหอยู่ก็เห็นห่อโอ้สวยแต่ลำสวยแต่ว่า โอ้ห่อตัวนี้ผมบ่เคยเห็นว่ายี่ห้ออะไรเนาะเนี่ย เออตึกแหห่อก็มาพี่น้องพูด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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้เป็นข้าวตัวนี้
ห้าวนี่ห้าวพี่น้อง ห้าวปลาคอก็ได้ปลาดุกก็ได้หมานหมานหมาน <laughs> นี่นะครับหมานครับหมาน
เอ้ยหมานสองสองกระชังหนึ่งกับอีก อันนั้นหนึ่งอีกโอ้ได้สองอันอีกถุงหนึ่งอีกหมานทุกคนหมานทุกคนมื้อนี้ พี่น้องมื้อนี้กับหมานกันอยู่ เอาหมูตึกก็ตึกไปงมก็งมไปอยู่เดี๋ยวนี้ พุ่นละบายแก่ๆแล้ว ได้กันพุ่นละหลายโลอยู่ เจ็ดแปดโลก็มีหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้หมานหมานหมานสุคน เจอกันไหมครับ